สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้กินกาแฟเสร็จก็เดินไล่ลูกครับ เดินไล่ลูกแพรออกจากต้นทุเรียน 3 ปีหวาครับ นี่ครับ วางตำแหน่ง แต่วางตำแหน่งขาดแล้วนะ โยงเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ลูกคุดคู้ ลูกข้างบนนี่อย่าไปสนใจครับ ที่เป็นลูกเป็ดนะ ไว้คู่คู่ไปเลยครับ ข้างบนกำลังมันดีครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่ดีมันจะแผ่เองครับ แต่ข้างล่างนี่เราแต่งขาดครับ นี่มาพูดถึงปุ๋ย นี่ผมเดินปุ๋ยตัวนะ ก็เรียกว่าปุ๋ยฟอสฟอรัสนะ เป็นปุ๋ยตัวหน้าต่ำ ก็เดินมาปั่นส่งมาตลอดเวลา ถึงโดนฝนกี่ห่าก็ยังไม่กลายนะ เพราะว่าผมเดินปุ๋ย ไม่ได้เดินปุ๋ยเพื่อขยายลูกนะ ผมเดิน 8 24 24 เพื่อสร้างเมล็ด ตราบใดที่ผมสร้างเมล็ดได้เร็วที่สุด เสร็จเร็วที่สุด เมล็ดเต็มเร็วที่สุด ผมก็จะไม่แพ้ใบอ่อน หนึ่ง สอง โดนฝนหนัก ลูกก็จะไม่บิดเบี้ยว เพราะทุเรียนได้สร้างเมล็ดเต็มทุกพูแล้วนะครับ มีข้อจะฝาก FC ตอนนี้พ้นระยะ 50 วัน 50 วันผมก็จะยังไม่เดินปุ๋ยช่วงนี้ ผมเดินไปประมาณ 8 24 ไป 2 อาทิตย์แล้วนะ ผมก็เตรียมมาแล้วนะ ปุ๋ยแบ่งพู ปีนี้ผมจะใช้ 12 6 24 ของ YVP แบ่งพู แต่ในความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์นี้ก็ยังเห็นว่า ผมยังไม่กล้าใส่อยู่นะ ไอ้ 12 6 24 นะ คือผมดูแล้วบางลูกมันยังสร้างเมล็ดได้ไม่เต็มร้อยนะ แต่บางลูกก็เต็ม มันลูกนี้โอเคแล้วครับ การดูว่าสร้างเมล็ดเต็มไม่เต็มก็เราดูวาง ดูพูนะ ทุกพู ถ้าทุเรียนเราส่งมาสวยตั้งแต่แรก เราต้องดูว่าเม็ดขึ้นทุกพูไหม ป่องทุกพูไหม ถ้าป่องทุกพูคงที่แล้วเนี่ย ลูกไม่บิดไปบิดมาแล้ว ปรากฏว่าก็สร้างเมล็ดเสร็จทุกพูแล้ว แล้วลูกที่สร้างเมล็ดไม่เสร็จนะ มันจะบิดซ้ายทีบิดขวาทีทุกวันนะ ต้องสังเกตดีๆ นี่ลูกนี้ข้างล่างเมล็ดฝ่อไปแล้วครับ อันนี้เราไม่จำเป็นต้องสนใจแล้วเมล็ดฝ่อเนี่ย เนี่ย ดู สังเกตดู นี่ผมเห็นลูกไอ้ยาวๆ นี่ครับ มันจะสร้างเมล็ดยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะบางพูมันสร้างเม็ดหนึ่งเลยนะครับ อีกเม็ดหนึ่งมันยังสร้างไม่เสร็จ ถ้าเรารีบใส่ปุ๋ยแบ่งพู ปุ๋ยห้ามเนี่ย มันจะหยุดการสร้างเมล็ดไปเลยนะ มันจะสร้างเปลือกและก็เนื้อเลย ถึงเมล็ดที่เป็นวุ้นนะ ยังไม่เข้าสีเนี่ย มันไม่ทันได้สร้างเสร็จ บางทีมันไปโดนปุ๋ยนั้นขยายพูนะ แล้วถึงปุ๋ยขยายพูนี่มักจะมีกำมะถันอยู่ด้วยนะ มันจะเร่งสร้างเนื้อ ทีนี้เมล็ดนั่นก็ฝ่อครับ พอเมล็ดฝ่อปุ๊บ ลูกก็จะกลายเป็นพูล้มทันทีครับ พูแฟบ นี่แหละครับที่ผมว่าต้องสังเกตได้ดีครับก่อนใส่ปุ๋ยแบ่งพู แต่ระยะนี้ถ้าของเพื่อนๆเป็นลูกปานนี้นะ กลมสวยพูสวยนี่ เพื่อนๆหยอดปุ๋ยแบ่งพูได้แล้วนะ ต้นละหิด ต้นละหิด หยอดไปเรื่อยๆครับ แต่ผมก็บางต้นอยู่นะ เป็นไปได้ว่าผมอาจจะใส่ให้มันชิมก่อนสักสองสามกำนะ ไม่ใส่มาก คลิปนี้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะ ผมก็พูดจากสิ่งที่ผมเคยเห็น สิ่งที่ผมเคยทำนะ แต่ละปีมันอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ทุเรียนนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ ต้องใช้วิธีลองแล้วก็เอาไปปรับใช้ครับ ลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ แต่ว่าผมเคยพลาดมาแล้วครับ ผมก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆรับชมเรื่องการรีบใส่ปุ๋ยแบ่งพูนะครับ ผิดจังหวะครับ จะเกิดข้อเสียแน่นอนครับ สวัสดีครับ